สวัสดีค่ะ พบกับพี่นันในช่วง Happy Books ค่ะ ช่วงเวลาที่จะแนะนำหนังสือดีๆที่อ่านแล้ว happy มีความสุขค่ะ น้องๆชอบวิชาศิลปะกันบ้างหรือเปล่าคะ อาจมีน้องๆบางคนชอบวาดภาพแต่ไม่ชอบงานประดิษฐ์ แล้วก็อาจมีน้องๆบางคนที่ชอบวาดภาพแต่ถูกคนอื่นบอกว่าวาดภาพไม่ดีจึงพาไม่ชอบวิชาศิลปะไปเลยค่ะ น้องๆรู้ไหมว่าสมัยโบราณตั้งแต่มนุษย์ยังอาศัยอยู่ในถ้ำ มนุษย์ยุคนั้นก็จะรู้จักการวาดภาพเพื่อแสดงความรู้สึกตัวเอง หรือเพื่อสื่อสารกับคนอื่นได้ การวาดภาพจึงเป็นมรดกที่สำคัญของมนุษย์ เพราะทำให้ความเป็นอยู่ของคนเรานั้นสมบูรณ์และสนุกสนานขึ้นค่ะ การวาดภาพเก่งหรือไม่เก่งไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยนะคะน้องๆ แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นก็คือความสุขและความสนุกสนานที่ได้จากการวาดภาพและการประดิษฐ์ค่ะ รวมถึงการได้แสดงความเป็นตัวของเราเองออกมาต่างหาก วันนี้พี่นันจะมาแนะนำหนังสือสอนวาดภาพกับหนังสือเล่มนี้เลยค่ะ หนังสือโดเรมอนสอนเคล็ดลับศิลปะวาดภาพและออกแบบ โดเรมอนจะมาสอนอุปกรณ์การใช้ศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการทำภาพด้วยดินเหนียว การวาดด้วยสีน้ำ การใช้อุปกรณ์อื่นๆในการวาดภาพ การวาดภาพให้เก่งต้องรู้จักการใช้เส้น ลายเส้นแต่ละแบบจะไม่เหมือนกันค่ะ ในบางครั้งเราสามารถนำวัสดุอุปกรณ์มาใช้ทำงานประดิษฐ์ภาพปฏิต่างๆค่ะ เช่น เส้นร่องรอยผิวไหว เส้นยึกยัก และเมื่อนำมาประยุกต์ในการวาดภาพต่อเนื่องไม่ยกมือก็ได้รูปร่างที่แปลก การทำภาพปฏิจากกระดาษทิชชู่ การตัดริบบิ้น หรือน้องๆอาจจะเก็บใบไม้แห้งมาทำภาพ การนำเสนอภาพมุมต่างๆ ก็จะได้ภาพแปลกตาหรือภาพของปิกัสโซ นักเขียนชื่อดังค่ะ เทคนิคการวาดภาพแบบปิกัสโซ วิธีการวาดภาพสี่ช่อง การวาดภาพเล่าเรื่อง น้องๆคนไหนที่สนใจโลกของศิลปะ ก็สามารถหาหนังสือมาอ่านได้นะคะ และส่วนน้องคนไหนที่ชอบวาดภาพต้องหมั่นฝึกฝนต่อไปนะคะ รับรองนะคะ ไม่ใช่ได้แค่ความสนุก แต่น้องๆยังสามารถสื่อความเป็นตัวของตัวเองออกมาได้ คำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ มนุษย์เริ่มวาดภาพตั้งแต่เมื่อไหร่ ทราบคำตอบแล้วก็โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า ค่ะ สำหรับ ห้า สายแรกก็รับไปเลยค่ะ ของที่ระลึกจากสโมสรซูเปอร์คิดค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้ว พี่นันก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย